Hariz with you. แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่อยู่ไหนเนี่ยอ๋อสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับไฮฟิวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไฮฟิวจะมาเล่าเรื่องป๋องแป๋งหลงทางนะครับวันนี้ผมมาสอนการเอาชีวิตรอดใน หนังสือนะครับโอเคครับโอเคพร้อมว่าแล้วไม่ชอ <laughs> ว่าแล้วไม่รอครับเดี๋ยว เราไปเล่ากันเลยครับหน้าแรกผมเล่าก่อนเลยครับ ป๋องแป๋งเริ่มงงคงจะหลงทางแม่เดินอยู่ข้างๆห้างหายไปไหน มือที่จับอยู่ไม่ รู้เป็นมือใครปล่อยมือทันใดมองไปรอบตัว ตาตะโกนเรียกแม่แม่ ช่างชะแงงหาทั่ว สองตาผ้ามัว ไม่ กลัวแต่วันล้วงหยิบนกหวีด เป่า ปีดเร็วพัน ฝืนกั้นน้ำตา เป่าจนไม่ไหวไม่เห็นแม่มาแม่อยู่ไหนเนี่ย ไม่ไหวแล้ว หันหาแม่คะป้าจ๋าช่วยโทร ล้วงหยิบกระดาษ รูปวาดฮิปโปที่มีเบอร์โทรตัวโตของแม่ รับสายเร็วไว ใช่ เสียงแม่แน่อยู่นี่ค่ะแม่ป้าแกช่วยผม ขอบคุณครับป้ายิ้มลากสุขสงสบายอารมณ์ตา กลมกวาดมองเห็นแม่วิ่งมา เห็นแม่วิ่งมา เห็นแม่วิ่งมาน้ำตาเอ่อนองแม่ลูกทั้งสองกอดกันตัวกลม จบแล้วนะครับเรื่องป๋องแป๋งหลงทางครับผมว่ามัน น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ที่เหลือจะสำหรับทุกคนอย่าลืมกระหน่ำไลค์ให้ทะลุเกิน 10,000 ไลค์ไปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับตอนนี้ผมขอไปหาแม่ก่อนนะครับแม่อยู่ไหนเนี่ย เป่านกหวีดก่อน เฮ้ยเป่านกหวีด แม่ยังไม่มาอีกเนี่ยไปหาที่ไหนเนี่ยไม่ไหวครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ